ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมตอนนี้ บูมน้อยกับพี่หมวยก็ตื่นแต่เช้านะครับมา อ่าข้างนอกนะครับมาซื้อของทะเลซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งไป ต้มก๋วยจั๊บกินนะครับผมสำหรับเมื่อวานบูมก็ เดินทางมาจากร้อยเอ็ดแล้วก็ เพลียนะครับ เพลียทีนี้ พี่จอยกับลูกๆเขาก็แพ็ค เอ๊ะแขวนเสื้อผ้าไว้ แต่ทีนี้ผมไม่มีปัญญาไลฟ์สด แล้วเมื่อวานก็เป็น งานวันเกิดของ อ่าพี่มากินะครับเมื่อวานก็ซื้อเค้กมาให้ลูกๆแล้วก็ให้น้องโอชาลินดาเขาก็อยากจะเป่ากับ พี่ด้วยนะครับก็เลย <laughs> ซื้อเค้กมาเป่านะครับเป็นอ่าเมื่อวานก็เป็นวันเกิดพี่มากินะครับสิบเจ็ดมิถุนาแล้วก็หลังจากที่บูมมีการโพสต์ลงในชุมชนเมื่อเช้านะครับบูมก็โพสต์ย้อนหลังนะเพราะว่าเมื่อวานผมตุยแล้วก็หลับไปตั้งแต่สี่ทุ่มเลย ก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ร่วมอวยพร วันเกิด ให้กับ อ่าพี่มากินะครับผม ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอให้พรนั้นย้อนกลับไปหาพี่ๆนะครับร้อยเท่าพันเท่านะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านที่ อ่าร่วม สนับสนุนแล้วก็ รักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวบูมน้อยแล้วก็พี่หมวยพร้อมกับลูกๆด้วยดีเสมอมานะครับบูมก็รู้สึก ดีใจนะครับที่เห็นพี่ๆแม่ๆรักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวบูมแล้วก็อ่าหมวยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ บูมก็ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สิบโมงเนาะ กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยสักสิบ สิบโมงครึ่งบูมก็จะขึ้น ไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็จะมีพวกกางเกง กางเกงแล้วก็ชุดเซ็ตลาบูบูของเด็กนะครับผม ก็เดี๋ยว ประมาณสิบโมงครึ่ง ก็จะได้ทำการไลฟ์สดนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ไม่มีอะไร <laughs> ตอนนี้พี่หมวยกำลังไปซื้อ ไปซื้ออ่าผักนะครับ ได้ปลาหมึกแล้วได้กุ้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งปกติชีวิตประจำวันของบูมกับพี่หมวยก็อยู่กันแบบนี้นะครับ มาซื้อของกิน อาหารสด ซื้อขนมไปติดบ้านให้กับ ลูกๆแล้วก็ให้กับตัวเราเองเพราะว่าเวลาบูมไลฟ์สดอ่ะ ส่วนมากก็จะไม่อ่า ไม่ค่อยได้ออกมากินข้าวข้างนอกพี่ๆ ที่ที่ที่เห็นก็คือ เรา เราโพสต์เฉพาะเวลาเราออกมาข้างนอกแต่ว่าในส่วนของ ส่วนมากอะเวลาไลฟ์สดเราเราก็กินอยู่ที่บ้านพี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอาหารไปตุนแล้วก็นี่มีขาตั้งทีวีด้วยนะครับนี่ผม จะเอาไปเปลี่ยนกับอ่าโต๊ะเดิมที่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 วางทีวีเวลาบูมไลฟ์สดอ่านคอมเมนต์เนี่ยครับ อ่าเพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้ฝ่ายกราฟิกนะครับทางอ่าทีมงานไลฟ์สดก็จะมาปรับระบบไลฟ์สดให้บูม วันที่ยี่สิบห้าแต่เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าทุกอย่างลงตัวผมก็จะให้พี่เขาเดินทางมาก่อนยี่สิบห้าเลยนะครับคือบูมมีการลงอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ sound card ระบบโน้ตบุ๊ก กล้องดิจิตอลนะครับทุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยคือปรับเซตระบบไลฟ์สดใหม่หมดเลยแล้วก็เป็นโปรแกรมไลฟ์สดโปรแกรมใหม่ด้วยนะครับต่อไปนี้บูมก็จะไลฟ์สดผ่านระบบ โอ บี เอส นะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดผ่านระบบมือถือมามานานมากแล้วทีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนกับว่าเราดึงมาตรฐานของเราให้มันต่ำลงหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากเวลาบูมไลฟ์สดอย่างเงี้ยผมก็จะไลฟ์ผ่านโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะแบบดู ดูหรูหราแล้วแล้วก็ดูแบบภาพออกมามันก็จะสวยมากกว่าที่เราจะไลฟ์สดผ่านมือถือแบบนี้ นะครับก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ ไม่มีอะไรมากพี่ๆเจอกันประมาณสิบโมงครึ่งนะครับผมพี่หมวยสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนนะครับ อ่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมก็จะลงคลิปบ่อยๆนะครับผม ไปนู่นนี่นั่นก็จะลงคลิปถ่ายคลิปลงเนาะพี่ๆเนาะ นะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆประเด็นอะไรที่มันเป็นประเด็นดราม่าผมก็จะจะไม่อันนั้นแล้ว <laughs> ไม่จะไม่อันนั้นแล้ว นี่มาร้านเอกสารเตรียมเอกสารเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นไป สำนักพุทธศาสนานะครับ เขากำลังปริ้นให้อยู่ พี่ๆเจอกันในอ่าไลฟ์สดขายของนะครับประมาณสิบโมงครึ่งนะครับพี่ๆขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆแม่ๆมาดูสินค้าหน่อยนะครับมีของสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้มีกางเกงแล้วก็อ่าชุดเซ็ตนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันในไลฟ์สดครับสวัสดีครับ